สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่วงแนะนำสินค้าจาก Brother นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญจะมาคอยแนะนำว่าสินค้าเนี่ยใช้งานยังไงใช้งานง่ายหรือเปล่า ซึ่งวันนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านปรินเตอร์โดยเฉพาะของทาง Brother มาช่วยให้คำแนะนำกับเราค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณพี่ตุ๊กเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กช่วยแนะนำเลยก็ได้ค่ะว่าสินค้าตัวนี้คืออะไร
สินค้าตัวนี้ปรินเตอร์ไงคะ
รุ่นค่ะ
อ๋อ จากรุ่นนะจ๊ะ MFC T910DW ค่ะ ก็คือปริ้นสองหน้าได้ปริ้นแล้วปริ้นสแกน
ปริ้นสองหน้าคือปริ้นหน้าหลังได้ทันที
ใช่ค่ะปริ้นอัตโนมัติไม่ไม่ต้องมากะ ก็คือใส่กระดาษแบบนี้ข้างหน้าแล้วก็ปริ้นได้เลย
ก็คือไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเลยว่าแบบจะพลิกหน้าพลิกหลังถูกไหมคะอ่ะแล้วตัวเนี้ยค่ะ
ใช่ประหยัดกระดาษด้วย
นอกจากรู้แล้วรู้รู้กันอยู่แล้วว่าปรินเตอร์มันทำหน้าที่อะไรได้บ้าง นอกจากนั้นมันมีอะไรที่มันแบบว้าวว้าวกว่าตัวอื่นบ้างคะ
ว้าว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 นะคะ ก็คือใส่กระดาษอันดับแรกเลย ข้างหน้าเนี่ยมันใส่ได้อยู่แล้ว 100 ใบใช่ไหมคะ
ค่ะ
เลือกไซส์ได้เลย แล้วด้านหลังยังมีพิเศษมาอีก
เออขอขอแทรกหน่อยนะคะพอดีสินค้าตัวเนี้ยมันใส่กระดาษได้ถึงขนาดเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้ได้ F4 ค่ะ หรือว่า Rangle ก็คือ photo ก็ได้ A5 ก็ได้เล็กใหญ่ได้หมด
ก็คือ ได้ตั้งแต่กระดาษ photo จนถึงขนาด A4 เลยทีเดียว
ใช่ แล้วก็ด้านหลัง
ค่ะ
ด้านหลังก็ใส่ได้นะ
ค่ะ
ด้านหลังพวกซองจดหมายหรือว่ากระดาษแข็งพวก 200 แกรมขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ 230 แกรมก็สามารถใส่ได้
อืมก็คือต้องใช้ทางด้านหลังที่เป็นตัวปริ้น
แต่ที่มันว้าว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 สำหรับน้องนะ พี่ว่าน่าจะเหมาะเด็กสมัยนี้เนาะ
ค่ะ คืออะไรเอ่ยตื่นเต้นจังเลย
มีแค่มีแค่แฟลชไดรฟ์อันเดียว มีคงมีคลิปไม่ได้นะคะ เป็นรูปเป็นเอกสารสแกน ใส่แฟลชไดรฟ์เสียบเข้าไปเลย ปัง
อ่าไม่ค่อยชำนาญค่ะพอดีมีหลายรุ่น
อ่ะ ไม่ค่อย
<laughs> พอดีมีหลายรุ่น
เสียบไปเสร็จเนี่ย มันจะสามารถสแกนหรือว่าสั่งปริ้นได้เลยค่ะ ง่ายมาก
แล้วตัวนี้เนี่ยสามารถ connect ผ่านระบบมือถือเราอยากจะเป็นรูปเอ้ยรูปนี้เอออยากปริ้นเป็นเก็บไว้อย่างนี้สามารถทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ Wi-Fi ก็สามารถสั่งปริ้นผ่านมือถือได้เลยค่ะ
เออถามสอบถามนิดนึงค่ะตัวนี้น้ำหนักนี่คือแบบน้ำหนักดีไหม
น้ำหนักดีไหมก็ถ้ายกทุกวันก็ได้กล้ามนิดนึงนะคะแต่ว่า
ถ้าไปจำนำนี่คือจะได้ราคาดี
ใช่ถูกต้อง
อ๋อโอเคถือว่าดี
น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 8 กิโลนิดๆค่ะ 8 กิโล 8.3
อ๋อไปตรงนี้คือสามารถแบบคุณผู้หญิงก็สามารถยกได้ไม่ได้หนักมาก
ใช่คือจริงๆอ่ะปรินเตอร์เราไม่ได้เป็นการเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายบ่อยเนอะ
ค่ะ
ก็คือเราก็ใช้ในสำนักงานหรือที่บ้าน เพราะฉะนั้นการยกครั้งแรกมันไม่หนักอยู่แล้วค่ะ แต่ถ้ายอมรับว่าถ้าเคลื่อนย้ายทุกวันเนี่ยก็อาจจะมีการรับคุณผู้หญิงอาจจะไม่เหมาะ
อ๋อโอเคค่ะแล้วถ้าเอามาส่วนต่อไปก็คือส่วนของหมึกเติมอย่างเงี้ยคือเป็นหมึกแบบไหนที่ใช้เติมอะคะในส่วนของเครื่อง
อือหือ
910 DW
อ่ะอันนี้บอกข้อดีของมันไว้ก่อน
ค่ะ
นอกจากหมึกประหยัดแล้ว เปิดเครื่องขึ้นมาซื้อครั้งแรกหมึกสีดำเนี่ยมา 2 ขวดนะคะ
สุดยอด
คุ้มมาก 1 ขวดปริ้นได้ 6,000 ชุดแรกที่ซื้อไปเนี่ยปริ้นได้ประมาณ 10,000 แผ่น บางคนบอกว่าเอามาทำไมต้อง 2 ขวดฉันใช้ไม่เยอะ
ค่ะ
เก็บไว้เลยจ้ะ3ปีอยู่ในฟอยล์เก็บไว้ได้เลยไม่ต้องแช่เย็นนะคะ เก็บไว้เฉยๆได้เลยเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย3ปี
สินค้ามีการรับประกันไหมคะทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวหมึก
รับประกัน 2 ปีค่ะ ถ้าใช้หมึกแท้นะ กรณีใช้หมึกแท้จาก Brother รับประกัน 2 ปีนะคะ หรือ 50,000 แผ่นค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ถ้าซื้อจากทางร้าน เราทำประกันให้ลูกค้าเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมไปเลยนะคะเดี๋ยวขอถามเสริมอีกนิดนึงเผื่อใครที่สนใจสมมติว่าเออเดี๋ยวนี้มือเขานิยมแบบไปติด ink tank กันเนาะถามว่าตัวนี้เหมาะไหมที่จะไปติดหรือว่าไม่สมควรอยู่แล้วกับการติด
อื ม ตัวนี้มาจากโรงงานเลยค่ะโรงงานทำมาให้แล้ว
ink tank เฮ้ย เป็น ink tank ในตัวใช่ไหมคะอืม
ใช่แท้งแท้ค่ะ ก็คือแค่เปิดจุกเติมหมึกใช้งานได้เลยตกแผ่นหนึ่งสี่สตางค์เท่านั้นนะคะ
ก็คือถือว่าเป็นการใช้งานที่ง่ายมากๆ คือคุณผู้หญิงหรือไม่ก็ทั้งคนแก่ก็สามารถใช้งานได้
ใช
ถูก่ไหมคะ
โดยเฉพาะนี่นี่นี่ฟังก์ชันนี้เอาเพิ่มไปเลยคุณผู้หญิงกับคนแก่ไม่ต้องเปิดปิด ไม่ต้องเปิดฝาบ่อยๆ
เฮ้ย
ใส่ไปเลยค่ะ
ก็คือซีหลอกได้เหมือนกัน
ถ่ายเอกสารหรือใช่ ถ่ายเอกสารสแกนครั้งละ 20 ใบ
ครั้งละยี่สิบใบ
ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเปิดทีละอันทีละอัน
ตกใจนึกว่าจะพูดว่าครั้งละยี่สิบบาท
ขอบคุณมากค่ะ ไม่แพงขนาดนั้นคะต้นทุนแค่สี่สตางค์พี่ไม่เก็บแพงขนาดนั้น
เฮ้ยสุดยอดไปเลยแผ่นตกแผ่นละสี่สตางค์เองกับการสแกนอยู่ที่บ้านเฮ้ย
ใช่แล้ว ใช่แล้วจ้ะสี่สตางค์เอง
ว้าวที่สุด แล้วคือราคานี่สนนอยู่ที่เท่าไหร่อะราคาราคา
เอาสักเครื่องไหม เดี๋ยวพี่ขายเราเลยราคาพิเศษนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ โปรโมชั่นอยู่ที่ 8,590 ค่ะ 0906014466 นะคะ เดี๋ยวรอรับสายค่ะ ไม่ต้องกลัวน้องเขาไม่รับเดี๋ยวตุ๊กรับเอง
อันนี้เป็น คุณตุ๊กรับเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ รับเองเลยค่ะใช่
อ่ะแล้วถ้าตอนนี้เห็นว่ามีโปรโมชั่นว่าถ้า add ไลน์สามารถลดเพิ่มได้อีกหนึ่งร้อยบาท
ใช่
จริงหรือเปล่าคะ
จัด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 ไปเลยจ้ะสำหรับช่วงนี้จ้ะ add ไลน์เราเข้ามานะคะลดเพิ่มอีก 100 บาทเหลือเพียง 8,490 บาท add ไลน์มาตามนี้เลยจ้า
สุดยอดไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่ตุ๊กมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับทุกๆคน
ค่ะ
ใครสนใจสินค้าสามารถ contact ได้ตามที่พี่ตุ๊กบอกไป หรือว่าใครฟังไม่ทันหรืออ่านไม่ทันคือสามารถดูได้ตาม description ด้านล่างของเราเลยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นตัวไหนสินค้าตัวไหนหรือจะยังเป็นพี่ตุ๊กอยู่หรือเปล่าต้องคอยติดตามดูนะคะ วันนี้ขอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โทรมานะ โทรมา เดี๋ยวลดให้